สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับไทยเกมเมอร์นะครับ โอ้ไม่ได้ปลดสูตรสักนานเลยคือที่ผมหายไปประมาณหนึ่งเดือนที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็คือไม่มีคอนเทนต์ในการทำนะครับ วันนี้ผมจะมาแบบเอ่ออาชีพแมปอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะขึ้นภาพให้ดูนะครับโอเคสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับแบบนี้นะครับ อาจจะมีคนทำไปแล้วหรืออาจจะยังไม่มีนะครับ ก็คือการเพิ่มเลเวลครับ การเพิ่มเลเวลก็คือกดมาแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือตัวด่านสูงนะครับ จะเป็นแบบโจโจ้เห็นไหมมันขึ้นเลเวลแล้ว ตอนแรกมันสามหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็เพิ่มไปมันจะเป็นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้า ถ้าเราเอาไอ้ตัวด่านแรกๆนะครับ มาเอาเลเวลสามตัวมันก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้ เอ็กซ์ พี เท่ากันหมดนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ใช้สามตัวในการอัพเลเวลมันจะขึ้นเลยนะครับ โอเค สิ่งที่คุณต้องรู้ต่อไปก็คือนี่คือการทำ golden นะครับ golden นี่มันคือบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันหลอกเรานะครับ นี่ดูตัวเดียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเอาไปทำจริง ไม่ติด เห็นไหม ผมแนะนำนะครับให้แบบ เออขอสุ่มแป๊บนึงโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปสุ่มมาแล้วนะครับ ก็คือมันจะบั๊กอยู่นะครับ ก็แบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะบั๊กแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่จริงเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก ผมแนะนำประมาณห้าตัวนะครับ คือติดแน่นอนแล้วก็ติดครับ เอ้า ไม่ติดเฉยเลย มันหนึ่งหน้าแตก <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะต้องใช้ประมาณเจ็ดแปดตัวนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปครับเราไปดูแบบที่สองนะครับ แบบที่สองมันมีการอัพนะครับ แบบพวก speed วิ่งเร็วคูณเพชรคูณ damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปโอเค ต่อไปเพื่อความรวดเร็ว เสียงผมอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะครับ <coughs> โอ้ยเออด่านนี้ไม่มีอะไรนะ โอเค ไปด่านรองสุดท้ายนะครับ ด่านรองสุดท้ายจะมีเป็นหนังสือนะครับ เอาไว้แบบ up power นะครับ นี่ สมมตินะครับ เอ่อ ผมกด up ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็ได้อะมันจะใช้ห้าพันเพชรนะครับ มันก็จะได้เกี่ยวกับ เอ่อ คูณ damage มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีพวกคูณสปง speed มาด้วยนะครับหมายถึงว่าบางตัวนะครับ อืม ไปด่านสุดท้ายกันนะครับ ด่านสุดท้ายจะเป็นเอ่อการส่งพลังให้นะครับ ก็คือแบบเอาตัวบนบนแล้วก็เอาตัวที่เราอยากส่งให้ สมมตินะครับผมมีตัวเอ่อสี่หมื่นนะครับ มันก็จะเนี่ยได้เท่านี้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะเอาตัวกากสุดนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปมันก็ได้เหมือนเดิมนะครับ คือมันเป็นการแบบส่งพลังนะครับ แต่เป็นพลังที่แบบไม่เรียงกันเลยนะครับ โอเค สิ่งที่คุณต้องรู้ต่อไปก็คือคุณอย่าลืมใส่โค้ดนะครับ โค้ดผมอาจจะแบบพิมพ์ไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนะครับคำอธิบาย แล้วอย่างที่สามก็คือ คุณต้องเข้าร่วมกลุ่มก่อนนะครับ คุณถึงจะได้การสุ่มแบบเอ่อสุ่มแบบ auto นะครับ ผมบอกเลย game pass แบบนี้โคตรแพง โอเค แล้วอย่างที่สามก็คือตรงนี้ครับมันเป็นแบบการลบตัวนะครับว่าเราไม่เอาตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้เราก็กดตรงนี้ไป หรือว่าเราจะยกเลิกก็ได้แบบนี้อะแบบนี้ไปอะไรเงี้ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ แล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้อัดคลิปมาตั้งหนึ่งเดือนนะครับเพราะไม่มีคอนเทนต์จริงๆ ตอนแรกผมจะทำแบบ Anime Fighter นะครับ ในการทำคอนเทนต์แบบอัปโหลดอัปเดตนะครับ แล้วผมก็แบบสุ่มได้ เอ่อออฟอิลูมินาติกนะครับ แต่มันคนละเกมนะใจเย็นแต่ผมผมจะทำคอนเทนต์แบบโอ้ผมสุ่มได้ออฟอิลูมินาตินะครับ กับท่านผู้ชมเต่าอะไรเงี้ย อืม แต่ก็พอเอาไปทำเจนี่ดวงโคตรเกลือเลยครับ โอเค เรายุ่งเรื่องอื่นมามากแล้ว ก็ขอจบคลิปภายในเพียงเท่านี้ ผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับ Anime Fighter ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็แอบเล่นอยู่นะ โอเค ไปละ